สวัสดีค่ะ เอส กันตพงศ์และแพนเค้กเขมนิจเข้าห้องบันทึกเสียงร้องเพลงประกอบละครพรมแดนหัวใจกับชื่อเพลงน่ารักน่ารักว่ารักกันดีกว่าค่ะ
ดีกว่า
เอสกันตพงศ์ควงนางเอกแพนเค้กเขมนิจมาร้องรักกันดีกว่าประกอบละครพรมแดนหัวใจค่ะหนุ่มเอสโชว์ก่อนเลยค่ะน้ำเสียงนุ่มๆแบบนี้เข้ากันเข้ากันกับจังหวะโยกนิดๆเอสบอกเพลงนี้ถ่ายทอดความเป็นจีรณะได้ชัดมากๆ
ฉันไม่รู้ว่า บอกกับเธอยังไงนอกจากวันนี้ฉันรักเธอ ต้องมีปัญหา ทุกเวลา
ที่รักแล้วก็ยังมีมุมปากแข็งอยู่นะเนี่ย
ที่ฉัน ได้พบเธอแม้มีสิ่งใดขวางกัน ไม่อาจจะทำให้ฉันต้องหยุดรักเธอ เพลงคู่ครับเดี๋ยวต้องคอยฟังผมทำก็พังแล้วผมทำก็พังแล้วต้องคอยฟังว่า เราจะร้องออกมาคู่กันได้เป็นยังไงบ้างครับ
มาดูแพนเค้กเขมนิจกันบ้างค่ะ พอได้ยินเสียงพี่เอสที่ร้องนำไว้ให้เท่านั้นละค่ะ
แม้มีสิ่งใดขวางกัน
เตรียมแซวทันที
ไม่อาจจะทำให้ฉันต้องหยุดรักเธอ
ความเป็นจริงก็อยากกวนใจอยู่เสมอ
ตรงเหมือนกับในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเขาอยู่แล้วก็จะแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเขาไม่อยู่ก็จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอยากเจอ มีเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเสียงพี่เอสด้วย โอ้โห สุขุมนุ่มลึกมากๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ฟังกัน
ยังไง
รอฟังเพลงไพเราะของเอสและแพนเค้กกันได้ในพรมแดนหัวใจทางช่อง7
ลึกๆในใจก็อยากเจอ
เจอที่ไร
สีวันพุธที่ 11 ธันวาคมนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะคะ
ต้องมี